สบายดีไอ้น้องที่น่าฮักเมิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล เพื่อนๆจ้า อันนี้คือปลาจาระเม็ดขาวจ้า อันนี้คือปลาจาระเม็ดขาวเด้อ แซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ เอาไปทอดไปนึ่งไปอย่างกินกับแซ่บขนาดเด้อนี่เด้อ โต โตทำฝ่าฝ่ามือนึ่งนี่แหละจ้าเพื่อนๆ โบเคยเอาไปอันปิ้งกินแล้วบ้าแซ่บๆ เนื้อมันแซ่บขนาดเลย แซ่บสุดๆเลยเด้อปลาจาระเม็ดขาวนี่เด้อ ปลาทะเลเด้อนี่เด้อ